อยากกางเกงเกงกูขาด
ขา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 
เฮ้ย
อะไรคะว่าไงคะ
ก็
คนละขากูเนี่ย
เริ่มรายการแล้วมา
อ๋อ
พอแล้วเริ่มรายการสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไอสัตว์นี่
สวัสดี
เออ
คุณผู้ชม
เซล
มีคำถามอยากถามคุณผู้ชม
โอ้โห โคตรโกง
ว่าดูอะไรกันอยู่
อันนี้คือมึงจะ
ไปดูช่องอื่นไป
อ๋อ
อ้าย
เก็บ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณทุกคนนะครับ ทุกคนเข้าสู่
ทุกคนครับ
Kacha Brothers ครับ
อืมอืม
โอ้ยวางกีตาร์ก่อน
ประตูอย่างยิ่งใหญ่
ยัง
และโซฟาที่ใหญ่ยิ่ง
วันนี้แน่นๆเนาะ
ครับนิดหนึ่งครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาพูดง่ายๆคือการกินเผ็ด challenge
อ๋อ
นั่นเองนะครับผม
อันคืออะไรมันคืออะไรเล่ามาสิ
มันคือวันนี้เราจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เขาว่าเผ็ดมากๆครับ
ครับ
ที่เขาว่าเผ็ดมากๆอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เคยกินนะที่เขาว่าเผ็ดมากๆครับที่เขาใช้พริกที่มีชื่อว่า
มัน
Ghostpepper
เฮ้ย
เออ
หรือภาษาอังกฤษ
นะฮะ
นั่นแหละภาษาอังกฤษ
อีกแล้วเริ่มเอาคลิปนี้
เริ่มเบอร์
หัวคลิปมามึงก็เล่าเลยเหรอ
เริ่มเบอร์อีกแล้ว
หรือภาษาจีนเรียกว่า
โอ้ชี้โถชี้โถ
แปลว่า Ghostpepper
ใช่ถูก
โอเควันนี้เราจะมาทดลองอะไรกัน
ทดลอง สิ่งที่เราจะมาทดลองกันก็คือแน่นอนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันจะเผ็ดอยู่แล้วครับเราอยากรู้ว่าอะไรบ้างที่มันจะช่วยดับความเผ็ดได้บ้างนะฮะ
อ่า
ตรงหน้าเราตรงเนี้ยเรามี อย่างที่เห็นนะครับมีขนมปัง
ครับ
มี
มะนาว
มะนาว มีนม แล้วก็มีน้ำอุ่นครับผม
นี่น้ำอุ่น
คือวันนี้
เย็นหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยว
อุ่นอุ่นอุ่นอยู่
<laughs> เราจะมาจับฉลากกันว่าใครจะได้อุปกรณ์ดับความเผ็ด
อุ่นอยู่
อะไร
ชิ้นไหนตัวไหนนะครับผม
ครับผมแต่ก่อนอื่นเล่า
มีเกร็ดความรู้มาฝากกัน
ไปเก็บความรู้ฝากคุณผู้ชมหน่อย Kacha Brothers ไม่ใช่แค่ไร้สาระไปวันๆ
ใช่ครับ
ถูกถูก
เรื่องระดับความเผ็ดเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกในการวัดระดับความเผ็ดเหมือนกันนะ
ครับผม
อย่างรถยนต์นี่ก็วัดเป็นกิโลเมตร
อ่า
ถูกต้อง
เป็นไมล์อย่างนี้ความเผ็ดเนี่ยเขาเรียกกันเขาจะมีชื่อเรียกเฉพาะนะครับเรียกว่า Scoville Heat Unit นะครับ
ครับ
หรือเรียกสั้นๆว่าชู
ก็วิว คือภาษาอะไรฉู
ไม่รู้มันเป็นเรียกย่อ
ชู คือมันมาจากเวลากินเผ็ดมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่าจะเป็นผู้มั้ง
เหรอ
เผ็ดเนี่ย
โอเค
เขาก็เลยเขาก็จำกันมา
มันเป็นคำย่อไง
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่าพริกที่ตอนนี้ครับเผ็ดเป็นอันดับ หนึ่งในโลกนะครับผมเขามีชื่อว่า
อ่า
Dragon Breath ครับผม
เฮ้ย
หรือว่าลมหายใจของมังกร
มันเผ็ดขนาดไหน
โอเค
ไม่รู้ไม่เคยกินไง
ไม่มันเผ็ดขนาดไหนแบบไอ้หน่วยที่เฮียวัดอยู่เนี่ย
เท่าไหร่
2.4 ล้าน
โอ้โหดีนะไม่84,000
อันดับ2 3 4 5 6 7เนี่ยช่างมัน
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
เราจะไปดูที่อันดับ
เอออันนี้อยู่ที่อะไร Ghost Pepper
8 นะครับ Ghost Pepper เนี่ย
เฮ้ย
หรือเรียกว่า Buddha Jolokia เอาเป็นว่าเอาเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันครับจะชื่อภาษาอื่นผิดพลาดขออภัย
อ่า
ครับ
Ghostpepper นะครับมีความเผ็ดอยู่ที่ระดับหนึ่ง 1.04 ล้านครับ
อ๋อโอเค แล้วพริกบ้านเราอะ
พริกบ้านเราที่เรากินกันประจำที่เราว่าโหโคตรเผ็ดเลยนั่นก็คือพริกขี้หนูนะฮะมีความเผ็ดอยู่ที่ระดับประมาณ
ขี้หนู
100,000 ถึง 2.2 แสน
โอ้
โหงกันหลายเท่า
เด็กน้อย
ห่างกันเกิดห่างกัน10
อนุบาลกับมหาลัยดีกว่า
เท่าเลย
เรียกอนุบาลกับมหาลัย
ซึ่งปกติเวลาเรากินเผ็ดกันเนาะมันก็ พริกขี้หนูแหละที่เรากินกันมันก็เผ็ดแล้วนะใส่ในส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งและต่อไปนะครับผมเราจะมาจับฉลากกันเพื่อจะมาดูว่าจะได้อุปกรณ์หรือตัวช่วยอะไรในการดับความเผ็ดนะฮะอย่างที่เราบอกไปก็มีขนมปังมีมะนาวมีนมมีน้ำอุ่นและอย่างที่5นะครับผม
เออพี่ขี้หนูน่าจะเผ็ดสุดแล้ว อ่า
มา
ที่ผมลืมพูดไปคือภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนั่นคือน้ำลาย
น้ำลายนี่คือยังไงหมายถึงว่ากลืนน้ำลายหรือการคายน้ำลาย
อืม
บางคนเขาก็คาย
ค่ะ
เออคือผม
น้ำลายคือแบบให้
ว่าทำบ่อยคายน้ำลาย
ให้แลบลิ้นให้เนี่ยมันหยดออกมานะ
เออเออ
ที่แบบเขาต้องแบบแลบลิ้นให้น้ำลายหยดติ๋งๆอ่ะแล้วมันจะแบบหายเผ็ดอะไร
อ่าใช่ใช่เฮ้ยแต่ผมมันช่วยนะอันนั้นนะช่วย
ไม่เคยลอง
นี่จริง
เดี๋ยวได้มารู้กัน
เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครจะได้อะไรโอเคเราจะมาโอนให้ออกกันในการเลือกเบอร์
งั้นเลือกเบอร์เลย โอ้โหมา
โอเคตามประเพณีของ Kacha Brothers โอ้นึกออกแม่งทั้งวัน
โอนอยออกนั่นไง
โอ้ เหมือนเดิม
โอ้น้อย
เยอะ เอ้ยนั่น
นั่นไงคนแรก
คนแรก
เอง
เอายิงชุบ
เอายิงชุบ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 
เปลี่ยนเลยจ้ะคนที่สองอ่ะคนแรกเลือก
นี่เบอร์นำโชคเบอร์3
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะเลือกอะไรแล้วเก็บไว้ก่อนนะ
ผมอ่ะ เบอร์ 4แล้วกัน
ขำแตกขนาดนี้
ทำไมลั่นมา ทำไมลั่นมางั้นล่ะ
เบอร์ 5ก็ได้
มันเหมาะสมกับมึงแน่นอนนะ
พร้อมนะเดี๋ยวยกให้กล้องดูพร้อมๆกันไหม
หนึ่ง
2 2 3อะไรวะไม่รู้กัน1
สามห้าหนึ่ง
2 3
ขนม
โอ้ย
โอ้กูอิ่มอยู่
เฮียได้แหละ
น้ำลาย
โหอยากได้น้ำลายน้ำลายเดียว
น้ำลายไม่ต้องฝืนกินน้ำแค่อ้าปากแลบลิ้นให้น้ำลายหยด 3-4 หยด
คือ
ไล่สารแคป
แคปไซซิน
ไซซิน
หายเผ็ดแน่นอน
อืม
เออเป็นแน่นอนอ่ะขนมปังค่ะขนมปัง
แล้วก่อน แล้วเมื่อกี้
อ่านภาษาไทยออกไหม
ก่อนเล่าก่อนว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายคลิปอ่ะกูกินข้าวกะเพราไป2 กล่องแล้วกูกินขนมปังแล้วดูความใหญ่ของขนมปังขนมปังปลาปะเนี่ย
แล้วต้องกินมาม่าด้วยอย่าลืม
โอ้ โห
เอ้ยต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก
ตายอ่ะ
เอา
ใกล้แต่งงานแล้วด้วยกู มาขนมปังครับเพราะความหวานจากขนมปังนะครับหรือว่าแป้งเนี่ยจะช่วยดูดซับแคปไซซินออกไปได้หายเผ็ดแน่นอน
อ่าของผมอะไรวะอันนี้อ่านว่าอะไร
นมมีสารคาราเมซิน
นมมีสารคาเซอิน
คาเซอีนคาเซอีนคือสายอะไรวะ
คาเซอิน
ไม่ต้องรู้หรอก
นม เออนมอ่ะมันมีสารคาเซอีนช่วยลดความเผ็ดร้อนได้ครับสามารถอมหรือดื่มลงไปเลยก็ได้
ได้เลย
จะหายเผ็ดแน่นอน
โอเค เราจะเริ่มกันเลยไหม
มะนาวเก
มะนาว
เหมือนมึง
เริ่มเลยจ้า
เกม
เหมือนมาเวอิ่มไม่ได้มาเวแบบว่าหายเผ็ดอะ
เออกูมา
โอเคเราเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลย
โอเคผมเป็นขนมปังเอา
งั้น การกินเผ็ด challenge ของ Kacha Brothers นะฮะจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับจัดไปโหแล้วประเด็นคือ ไว้
ไว้น่ะอืดอะ
มันลวกไว้นานแล้วอ่ะมันอืดอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแห้งมันเป็นแห้ง
ไปใส่น้ำร้อนไปใส่น้ำร้อนไปนิดนึงมา
มันเป็นแห้งมันเป็นแห้ง
ใส่เลยใส่นมเข้าไปดิ
มันเป็นแห้งมันเป็นแห้ง
เออก็ใส่รวมไปเลย
ก็คิดดูดิเขาบอกกินนมเพื่อลดความเผ็ดเนี่ยก็เทนมใส่เข้าไปเลย
ใจเย็น คือเราแบบยังไม่ต้องกินอ่ะแค่ดมจากกลิ่นก็พอ
จะใช้ตัวเลือกตัวช่วยอะไรไหม
ใช่เลยเหรอ อยากใครน้ำลายแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดจริงเฮีย
เฮ้ยแต่มันจะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเผ็ดกว่านี้เปล่าวะ
อ้าวไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เผ็ดละ
เปล่าวะใช่มันควรจะเผ็ดกว่านี้เปล่าวะเคยกินมาม่าเกาหลีปะ
เคยนั่นน่ะเผ็ด
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย
มันไม่กินน้ำเปล่าเลยเหรอ
ก็เธอจับไม่ได้น้ำเปล่า
มันไม่มีน้ำเปล่าอยู่แล้ว
มีน้ำอุ่น
โอ้โห
อุ้ยเหี้ย
ใครกินไม่มีแพ้ชนะใช่ไหมหมด
ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ก็กินแค่แบบทดสอบนะ
ใช่ใช่แค่ทดสอบว่าเออ
แต่ต้องกินให้หมดถ้วย
อืมถูกต้อง
ขอยืมมะนาวเมื่อกี้หน่อยเผื่อมันด้วย เอามาบีบแล้วหน่อย ไม่คือแบบว่าต้องบอกก่อนว่ามันเผ็ด แต่รสชาติมันอร่อยนะ
อืม
มันไม่ได้แบบเผ็ดอย่างเดียวอะ
นี่มึงดูแล้วตัวเนี้ยน้ำมันอะ เยอะโอ้โห
ความเผ็ดมันจะค่อยๆกระจาย แบบแต่มันจะค่อยเริ่มจากเผ็ดน้อยๆแล้วมันแบบ เผ็ดมากขึ้นโทษทีถ้าพูดไม่รู้เรื่องมันเผ็ดจริง
เริ่ม ลิ้นเริ่มชาหมดแล้ว
ลิ้นก็ดูกินได้เนี่ย
กินได้ กินได้กินได้
เป็นคนโกหกไม่เก่ง
กินได้กินได้
ไม่ดูกินได้เนี่ย
เผ็ดมันเผ็ดนะแต่มันกินได้
ใช่มันกินได้ ไม่น่าพูดเลย
<laughs> ต้องใช้วิธีเดียว ที่เขาบอกอ่ะ
ไม่จริง เผ็ดขนาดนี้มันต้องขึ้นคำเตือนนะเด็กๆกินเข้าไปนี่ไม่ได้เลยนะ
ใช่กินไม่ได้นะเดี๋ยวขอขึ้นคำเตือนตรงนี้นะว่า
ถึงแม้ว่า
เด็กอะกินไม่ได้จริง
จริงครับ
มันเผ็ดนะ
หรือแบบใครกินเผ็ดไม่ได้โหแนะนำอย่ากินเลย
ทำไมฉันดูไม่เผ็ดเท่าไหร่
เผ็ดเผ็ด
เอาอีกไหมกูเห็นมึงดูอร่อยเอาอีกไหม
ไม่เอาพอ
ไป
ไปไหนอะ
ก็ช่วยกูไง
อย่าเพิ่งถ่ายนะ
โอ้ no
ถ่ายอันนั้นก่อน
เฮียมึงขายเร็วๆดิ
สงสารเฮียเอามะนาวไว้ที่ไหม
เฮ้ยแต่เฮียมันไม่บ้วนปากเฮียมึงห้ามบ้วนปากอีโกง
ไม่ได้บ้วนปาก
เราไปกันต่อ
อ้าวไปวิ่งไปไหนมาเนี่ยหน้าแดงฟาด
เหงื่อออก
ปากแดงเคี้ยวๆมากแล้ว
โอ้โห
อย่าลองมะนาวเสี้ยวหน่อยไหม
แสบท้อง แน่ๆ ถอดแว่นกันเลยทีเดียว
อย่าให้ดูเหงื่อ เหงื่อ เหงื่อ เผ็ดจัด
นี่ไงลองกินขนมปังสิ
ความหวานจะช่วยให้คุณกูอิ่มว่ะ ความหวานจะช่วยให้คุณ ดีขึ้นใช้ตัวช่วยนะครับ
อุ้ย
ความไม่ได้ช่วยความเผ็ดลดลงเลยความอิ่มมาเติมเต็มแทน
จะไหม
ลอง
ถุงพลาสติก
เขาบอกว่าสามารถอมก็ได้แต่อมมันแล้วมันช่วยอะไรวะ
ตรงข้างแป๊บนึงขอ
ดีเลยขอนมขอจิ้มหน่อย
ชานะคะ ทางซ้ายมันจะมีถุง
ไปแล้ว ไปแล้ว
มึงไปซะแล้วอ่ะแล้วก็กลัว
อย่าขาย
เชียร์มึงตามเนี่ย
โอ้ รอมึงนี่แหละที่ทรมานที่กินเลย
น้ำชา ของลูกผู้ชาย
โอ้ยมันเริ่มมาแล้วอ่ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้ย
โอ้มึงไปอีกแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าขนมปังใช้ได้
ได้ดูความอิ่มมาเติมเต็ม ขอยืมนมเจียว กำลังเข้าอาหารตอนเช้าไปเลย
อย่าลองมะนาว
เฮ้ยช่วยนะ
ช่วย
มันช่วยแค่ตอนอมอ่ะแต่ตอนกลืนไม่ช่วยแล้ว
คือของมึงอะนะของตีนะ เป็นสสารที่เป็นของเหลวนะ มันยังช่วยพวกเนี้ยของเฮียของเฮียเป็นของแข็งอะ
กูมีของแข็งเหรอ
เออมันไม่มี
ของเนี้ยของเหลว
โอ้ยตรงน้ำมันโคตรเผ็ดเลย โอ้ โอ้ เผ็ดเอ้ย
เราทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเรามุ่งไหล
เห็นบอกอิ่ม
เผ็ดได้เฮีย ขอคลิปเดียวได้ไหม
ต้องกินหมดไหม
หมด
เขาเลือก
อ้าว
มะนาวเขาก็ว่าช่วย
ลองดูช่วย
ลองดู
ลองดูเพราะว่าน้ำลายอ่ะ
ไม่ได้ช่วยใช่ไหม
สำหรับเรามันไม่ค่อยช่วยมันอาจจะ เผ็ดใช้เวลา ลองดูมะนาวนะครับ
ไม่เผ็ดว่ะ
เหี้ยโทษครับ เด๋ต้มยำโป๊แตกเลยมีมะนาวไหม
เอานมจากกูได้ไหมคือเป็นน้ำข้น หรือไง
โอ้ย
เคยรู้สึกหน้าชาปะหน้าชาตอนนี้เลยแบบว่าหน้ามันแบบยิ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 บ
เผ็ดว่ะเผ็ดว่ะเฮีย
เดี๋ยวมา
แบ่งกันกิน พี่น้องมันต้องแบ่งกัน
ใส่ให้กูดินี่มันใส่ให้กูดิ มึงใส่
พี่น้องมันต้องแบ่งกันกิน
แบ่งเออมึงแบ่งให้มาเลยแบ่งให้กูนะ
อยากลองมะนาวไหมคะ
ขอลองน้ำอุ่นหน่อยนะ เอา ไม่ได้ช่วยเลย
มันน่าจะร้อนกว่าเดิมป่ะแบบมันน่าจะเผ็ดกว่าเดิมป่ะมันร้อนอ่ะ
เหมือนเอเลี่ยนจอดจากล่าง เผ็ดชิบหายเลย
เฮ้ย มันช่วย แต่ต้อง take time หน่อย มันจะแบบร้อน
มะนาวไม่กี่
น้ำมะนาวเฮียเฉยๆ
เฮ้ยนมกูว่านมช่วยอยู่นะลองดูได้
อันนี้คือลองของใครของมันแล้วนะเนาะ
เออลองได้ลองได้
คือมันจะร้อนไปปลายลิ้นตอนน้ำลายเราหยดลงมา
ลองกันเลย
เดี๋ยวป่ะมันแย่แล้วอะเอเลี่ยน เอเลี่ยน ไม่ดีนะ
มันเหมือนมันไปคูณ2คูณ 3เข้าไปอีกอะ
มัน เหมือนน้ำอุ่นมันไปกระจายความเผ็ดในปากเพิ่มขึ้นปะ
เฮ้ยมึงจุ่มนมเลยเหรอ
น้ำอุ่น
คูณ2ไอ้สัตว์
นี่น้ำอุ่นเนี่ยก็บอกว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะเข้าไปละลายสารแคปไซซิน ของพริกนะฮะที่อยู่ในปากกินไม่กี่คำอาจจะช่วยได้อ๋อกินไม่กี่คำอาจจะช่วยได้แต่ถ้ากินเยอะๆอาจจะมีแสบร้อน
ไม่นะ เฮ้ ยสีช่วยได้ว่ะ
เอานมมันช่วยได้แต่มันช่วยได้พักเดียว
ช่วยได้จริง
โอ้ยจะอึกแล้วเนี่ย
ขนมปังขนมปังเห็นไง
อิ่มไว้ <laughs> อิ่มไว้ไม่คือช่วยได้จริงว่า คืออะไรวะ นมอ่ะมันหวาน ตรงเนี้ยขนมปังอีกใช่ป่ะช่วยได้ มันเยอะจังวะ แต่เค็มว่าน้ำอุ่นนะฮะช่วยได้นิดนึงตรงที่ว่า พอมันอมเข้าไปเหมือนเวลาเราเป็นแผลใช่ไหมเราเกลือไปทามันเจ็บตอนแรกแต่มันก็หาย
นี่ตอนนี้มึงหายแล้วเหรอถามจริง
ยัง เผ็ดอ่ะ
เจ็บ
เฮ้ยแต่ช่วยได้ น่าจะหมดน่าจะหมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว รสชาติแย่เก่าอีก
อุ้ยอร่อย
อร่อยดิ เผ็ดว่ะ
แต่ช่วยไหมก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ผมว่าคายน้ำลายว่ะช่วยจริงๆใช่ไง
แต่มันทรมานตอนช่วงคาย
ใช่ เบาเบาเบา
กูเนี่ยกูไม่ได้แบกกูท้องเสีย ไม่แน่ช่วยได้
เออมะนาวอร่อยวะ
ช่วยได้
ไม่ช่วยไม่ช่วย เดี๋ยวมันหมดความอร่อยไปมึง
ช่วย
ช่วยให้ลืม กินมั่วหมดแล้วเนี่ย
มือสั่นจริงนะ มา เผ็ดไหวที่น้ำมะนาวแม่งเหมือนพาแม่งพากันเผ็ดอ่ะ มะนาวแม่งเหมือนแบบเป็นเพื่อนอ่ะมาแล้ว
มาเลยพริกเพื่อนรัก
ขนมปังอ่ะดีสุดแล้ว
โอ้สบายไปหมดละ มันเริ่มแบบทุเลาลงละ
ทุเลาลงละ 何お前はもう死んでいる。
เผ็ดวะ เผ็ดวะไม่ใช่ยากางเกงเด็กเกงกูขา
น้ำอุ่น น้ำอุ่น
คืออยากกินอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าน้ำเปล่าอ่ะแต่น้ำอุ่นไม่ตอบโจทย์เลย
แค่พูดนะ
คือลิ้นมันชาไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่ช่วยไหมไม่รู้อะแต่แสบปาก โอเคครับตอนนี้ก็
หมดแล้ว
หมดกันหมดทุกคน
ผมเหลือน้อยนะ
ผลสรุปนะฮะผลสรุปของมันคือเดี๋ยวได้ให้แต่ละคนสรุปแล้วกันว่าสิ่งที่ตัวเองได้เนี่ยมัน แก้เผ็ดได้หรือเปล่าสำหรับผมนะ น้ำลาย แก้เผ็ดได้ครับ แต่ ต้องใช้เวลา สักนิดหนึ่งคือต้องแลบลิ้นให้น้ำลายมันหยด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 ลงไปสักแป๊บหนึ่งครับมันจะทรมานหน่อยตอนแลบลิ้น แล้วหลังจากนั้นมันจะดีขึ้น ถือว่าช่วยได้แต่ต้องอดทนนิดนึง
ของผมนะเสียงแตก ของผมนะ น้ำเย็นช่วยได้
ไม่ได้น้ำเย็น
ไม่ได้อะพูดถึงว่าถ้าได้น้ำเย็นเย็นๆนะโอ้โหช่วยได้ของผมขนมปังช่วยได้เหมือนกันแต่แบบ มันต้อง มันไม่ได้มันคือถ้าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาเรากินของเผ็ดละเราต้องได้ texture ที่มันเป็นน้ำอ่ะเข้าไปเพื่อช่วยมันลดความเผ็ดแต่เนี้ยมันเป็นเราต้องเคี้ยวอ่ะมันไม่ใช่มูสที่มันจะช่วยหายไปได้แต่มันทำให้แต่ละอย่างมันช่วยได้
เขาเรียกว่ามันอาจจะทำให้เราลืมไปได้ขนาดหนึ่งที่เราเคี้ยว
ใช่ ใช่
ลืมความเผ็ด
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่า
ผมว่ามันช่วยนะนมแบบว่า
ใช่กำลังบอกว่านมผมคิดว่าช่วย
พอมันเป็นน้ำมันก็ช่วยประมาณนึงช่วยตอนเราอมอย่างเงี้ยมันจะไม่มีรสเผ็ดเลยเว้ยแต่กลืนลงไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันลดลงนิดนึง แต่ที่ผมว่าช่วยมากที่สุดนะจากการลองหลายๆอย่างอะมันคือน้ำอุ่นเว้ย
ใช่ ครับ
ทรมานจริงครับช่วงแรกที่เรากินนะมันจะทรมานมากมันจะแบบกระจายไปทั่วปากอะแต่คือพอแบบพอผ่านเวลาผ่านมาสักพักหนึ่งอะมันจะ
ใช่
หายเผ็ดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มหายเผ็ดแล้ว
น้ำอุ่นอ่ะแสบเข้าไปด้วยแสบมากเลยแบบ
ใช่แต่มันช่วย
แต่ก็ช่วยได้ นะฮะก็ขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้อ่ะ อ้าวก่อนจะหยิบก็หยิบ ก่อนจะจบคลิปนี้นะก็ขอคน
เฮียกูว่ามันไม่น่าช่วยนะอันนั้นอะ
ขอบคุณมาก <laughs> ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับใครที่ไม่ทานเผ็ดไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็อยากชิมก็ชิมได้แต่ขอให้อยู่ปริมาณที่ไม่เยอะ
ชิมได้ดีกว่าเนาะเรียกว่าชิมดีกว่า
ใช่อย่ากินดีกว่ามันเผ็ดจริงๆมันเผ็ด
ถ้วยหนึ่งแบ่งหลายคนถ้วยหนึ่งแบ่งหลายคน
กินสักคำสองคำดูแล้วจะรู้นะครับ
จริงๆมัน
ได้
ถ้าใครเคยกินมาม่าเกาหลีเนี่ย
อืม
ว่านี้เผ็ดกว่า
อันนี้เด็กๆไปเอ้ยอันนี้มาม่าเกาหลีนี่เด็กๆไปเลย
ใช่อันนี้เผ็ดกว่าเผ็ดร้อนกว่าเยอะ
เผ็ดไปเยอะ
ส่วนเด็กก็อย่าหาทำ
ครับอย่าหาทำดีกว่า
เดี๋ยวจะปวดกระเพาะ
แต่ทำไมเรากินส้มตำตอนเราไม่เผ็ดวะ
มันไม่เผ็ดขนาดนี้
มันไม่ใส่พริกมันไม่ใช่เผ็ดอย่างเงี้ย
มันเผ็ดร้อนป่ะผมคิดว่าเนี่ยมันดูเผ็ดร้อนมากกว่าแบบ
เดี๋ยวต่อไปเราหมาล่ามากินเลยเผ็ดชา
โอเค
ให้แบบให้ครบทุกเผ็ดเลย ขออนุญาตเลย ครับโอเคแล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปทดลองกินเผ็ดของเรานะครับมาม่าเผ็ดตัวนี้ไงก็ฝากด้วยถ้าสมมติใครที่อยากซื้อมาชิมมาลองก็หาซื้อได้นะครับที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าออนไลน์หรือห้างสรรพสินค้านะครับคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรเนี่ยก็
อ่า ครับ
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผม
ครับมีอะไรอยากให้เราลองเนาะ
นะครับแล้วเดี๋ยว เราจะไปตามอ่านแล้วก็มา
คอมเมนต์มาเลย
ทำให้ทุกคนดูนะครับแต่เผ็ดนะผมขอได้ไหมไม่เอาได้ไหมเผ็ดพริกไทยเผ็ดเลย
เนี่ยมึงไปเปิดช่องให้เขาแล้วเขาก็ส่งมาแต่เผ็ดๆแล้วเนี่ย
เขา ไม่ทำหรอกเชื่อ
เออคนดูมีแต่คนใจดี
แฟนคลับ เราใจดีจะตายสรุปมาโอ้พริกมาล่าพริกไทยตำพริกมาหมดเลยนะฮะ
เออ
โอเคครับผมวันนี้พวกเราก็ฝากกันไว้ที่นี้ด้วยครับไงถ้าใครสนใจนะครับใครชอบ
ลิ้นชาหมดแล้ว
นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่อง
ครับผม
Kacha Brothers ไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับว่าคลิปเดี๋ยว
ผม
เราเจอคลิปหน้าว่าเราจะ นะครับคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันนะครับผมเจอกันนะครับผมวันนี้เราลาแล้วด้วยพริกที่เผ็ดแสนเผ็ดนี้ครับ Ghostpepper เย้
โฟกัสลงโฟกัส
โอ้เผ็ดว่ะ
เทปที่พูดน้อยจัด
<laughs>